จะมาเปิดกลุ่มมูในบ้าน มีเครื่องรางของขลังอะไรบ้าง มีแค่หนึ่งในยี่สิบองค์บนโลกนะคะ ก็ไม่เยอะหรอก นิวจะพาไปมูห้าที่สุดปังในกรุงเทพ
นี่นี่เดี๋ยวพาไป
หน้าเคยมาเหรอ
เมื่อกี้ลงรถฝั่งนั้นเขาลงส่ง
สวัสดีค่ะ นิวเคลียร์นะคะ วันนี้ค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่านิวเนี่ยเป็นสายมูตัวจริง มูทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะขอไทก้าของานขออะไรเงี้ย ก็จะต้องไปมูเตลูนะคะ ไปขอพร ขอเทพขอองค์ต่างๆ วันนี้ค่ะ นิวจะพาไปมูนะคะห้าที่สุดปังในกรุงเทพค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีที่ไหนบ้างนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะมาเปิดกลุ่มมูในบ้านก่อนว่านิวเนี่ยบูชาอะไรนะคะ ขออะไรจากที่บ้านแล้วก็มีเครื่องรางของขลังอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นชั้นมูเตลูนะคะหรือว่าหิ้งพระของนิวนะคะ ก็นี่จะเด่น ก็มีไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่า จิจีทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะคะ มีพญานาคนะคะองค์พญานาคนะคะ แต่ว่าที่แบบโหสุดยอดนี่นะคะเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะนำเข้าจากประเทศอินเดียค่ะ เป็นวัสดุสิริกรรมนะคะสิริกรรมคืออะไรก็คือทำที่ประเทศอินเดียเท่านั้น present อยู่ลูก <laughs> ดูสิคะ มีคนมาขัดขวางการ present ของดิฉัน นั่งฟังแบบนี้ present ไปนะคะนี่นะคะ ก็เป็นวัสดุสิริกรรมนะคะ ซึ่งมีแค่ที่ประเทศอินเดีย มีแค่หนึ่งในยี่สิบองค์บนโลกนะคะสำหรับองค์ท่านนี้หนึ่งในนั้นก็คือ อยู่ที่นี่ค่ะแล้วก็หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกองค์นะคะ อันนี้ยังมีขายอยู่นะคะ ทั้งสององค์นะคะ เป็นปรางดักดูเศษนะคะ ปรางดักดูเศษก็คือปรางที่ เขาขนานนามว่าเป็นองค์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะคะ องค์พ่อเนี่ยก็จะให้พรเราทั้งเรื่องของร่ำรวยเงินทองความมั่งคั่งความสำเร็จธุรกิจอะไรเนี่ยก็ขอองค์พ่อนะคะ องค์พ่อก็จะประทานพรให้เราค่ะ ด้านบนตรงนี้ก็คือพระแม่อุมานะคะ หรือป้าราวตี ซึ่งท่านนะคะก็จะประทานพรเรื่องความสงบสุขความรักหรือว่าใครอยากขอบุตรนะคะ ก็ขอกับองค์ท่านได้เลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยนิวมีร้านประจำอยู่ร้านเนี้ยเขาจะมีแบบรูปประพันธ์ขององค์พ่อของสิ่งต่างๆที่นิวอยากบูชา มันสวยมากเลยอะคือมันต่างจากร้านอื่นนะคะ เดี๋ยวนิวก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ อยากจะบูชาแบบนิวนะคะ ก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ ลืมค่ะ มีอีกองค์หนึ่งนะคะ ที่นิวเพิ่งไปได้มา แต่ยังไม่ได้วางเลยจากร้านเดียวกันค่ะ นี่นะคะ องค์พระวิษณุนะคะ ท่านนะคะจะประทานพรเรื่องความสงบสุขร่มเย็นใครที่อยากแบบว่าไร้มารมาผจญในชีวิตนะคะ อยากดำเนินชีวิตด้วยความสงบสุข เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็บูชาองค์ท่านนะคะ และนี่นะคะ ไม่ใช่ดีออแต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นกล่อง amulet หรือว่าเครื่องรางของขลังของนิวนั่นเองนะคะจ้าดัน ก็ไม่เยอะหรอก เราก็อยากบูชาในหลาย ๆ เรื่องใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะมีเยอะหน่อยค่ะ ที่ใส่ประจำประจำที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ ดวงตาพญานาคราชนะคะ อันนี้นิวใส่บ่อยมาก วันนี้ก็จะใส่เหมือนกัน ซึ่ง อันนี้นะคะบูชาเพื่อให้มีกินมีใช้ไม่มีอดนะคะ เงินเข้าคนอยากอุปถัมภ์แบบช่วยเหลืออะไรแบบนี้นะคะ มีความเมตตามหานิยมหน่อยๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นท้าวเวสสุวรรณนี่หลายท่านก็คงรู้จักดีนะคะท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ก็คือช่วยเรื่องหลักๆเลยกันของเข้าอะค่ะ ใครเล่นของใส่เรานะคะ ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณจะไล่ออกไปนะคะ ไล่ภูตผีวิญญาณหรือว่าใครปีชง เป็นจเพศอะไรแบบนี้ท่านก็จะช่วยค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่ได้แบบบังคับให้เชื่อค่ะ อันนี้หนูก็ซื้อจากร้านนี้นะคะ ดอกขจร amulet นะคะ เหมือนกันค่ะ ร้านนี้เขาดังมากเลยนะ คือตอนแรกเขาอะส่งมาให้ใส่ใช่ไหมเพื่อให้รีวิว แต่ว่าพอเราลองใส่แล้วมันก็เอ้ย มันก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาจริงๆ หลังจากนั้นก็คือซื้อมาบูชาเยอะมากเลยค่ะ เป็นผีบ้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวไปวัดห้าที่นะคะ ที่เขาว่าสุดปังซึ่งอาจารย์นิ่มค่ะ หลายคนคงรู้จักนะคะ อาจารย์นิ่มเนี่ยเขาก็จะไปอาดูฮวงจุ้ยตามบ้านนะคะ แล้วก็พาดาราหลาย ๆ ท่านนะคะ ไปทำบุญ ซึ่งในการทำบุญของท่านก็จะมีทริคกับเหมือนถ้าไปวัดเนี้ยจะต้องเดินไปตรงนี้ไปเอาน้ำมนต์ตรงนี้ เราก็ไปสืบเสาะจากท่านมานะคะ แล้วก็วันนี้จะไปกันห้าวัดสุดปังในกรุงเทพไปค่ะ
ส้ม
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่พระแม่ธรณีมวยผม ซึ่งที่นี่นะคะก็จะเด่นดังเรื่องการขอความมั่นคง ขอเรื่องที่อยู่อาศัย ซึ่งนิวกำลังจะสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ก็จะไปขอให้แบบผ่านไปด้วยดีลุล่วงไปด้วยดี ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเจออีตินาด้วยค่ะ ตินาก็จะมากับเราด้วยเดี๋ยวไปเจอกับตินาที่วัดแรกกันเลยค่ะ ก็เดินทางมาไม่ยากนะคะ มีที่จอดรถให้ด้วยตรงนี้ เขาบอกว่าให้ซื้อธูปเก้าดอกพวงมาลัยหนึ่งสวัสดีค่ะธูปเก้าดอกพวงมาลัยดาวเรืองหนึ่งพวงค่ะ
พวงอะไรหนึ่งพวง ขอตังค์หน่อย
คือมาทำบุญอย่างนี้ได้บุญไหมคะ
<laughs> ลืม หนูลืมเอากระเป๋าตังค์มา
คุณลุงคะถ้าสมมติเพื่อนเขาไม่ได้เอาตังค์มาแล้วเขามาเอาตังค์เราซื้อของไปบูชาเขาจะได้ไหมคะ
ขึ้นอยู่กับการเป็นเพื่อนกันว่าคิดยังไง
<laughs> มันอยู่ที่ใจไงเพื่อน
ไปค่ะ
ไปค่ะ
เขาบอกว่าให้สวดกี่จบคะ
ยี่สิบเอ็ดจบค่ะ
แต่ว่าจริงๆก็สามจบก็ได้ใช่ไหม
ได้ ดูบท
จุดเทียนก่อน เรียบร้อยค่ะที่แรก
นี่
รู้สึกดีขึ้นมาแล้วนะ
เออมีออร่าเลย
รู้สึกมีออร่าโอเคค่ะที่ต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะตอกคุดค่ะที่เขาบอกว่าอยู่มาแบบเป็นร้อยปีเลยนะ ที่เดินมาแล้วเนี่ย
เดินจากไหน
ริมถนนน่ะ
แค่นี้เองทำมาเป็นพูดว่าเดินมาทำอย่างกับไกล
เนี่ยน่ารักมากเลย ร้านนี้นะคะอยู่ที่ตรอกคุดเลยเป็นร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารด้วยแต่ช่วงนี้นะคะเขาเพิ่ง
อืม
ล็อกดาวน์
เออใช่ก็คือยังนั่งกินที่ร้านไม่ได้นะคะก็แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันว่าเป็นยังไง
เขาเป็นจุดที่เขาแบบไปเช็คอินเนาะน่ารักมากเลยได้
ใช่ใช่ไปค่ะ
ทำไมแก้วมันอีอี
มึงของกูสวยมุมนี้อีนิวเนี่ย
เฮ้ยทำไมฟิลเตอร์ดีอ่ะ
ก็ใช่มุมนี้ไงเนี่ย มึงเอียงไปปะ นี่นี่นี่
คือเราถ่ายอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็เอาไปให้เขาใส่แก้ว take away กลับบ้าน
ด้วยความที่อยากได้รูปมาก
กินอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวเราเอาไปให้เขาใส่แก้วกลับบ้านก่อนนะคะ
เกือบแล้วนะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่ร้านแล้วเพราะว่าตีนามาแล้วนี่นะคะป้ายต่อคุณนะคะเราก็เดินเข้าซอยนี้ไปเลย
นี่นี่เดี๋ยวพาไป
เคยมาเหรอตีน่าเคยมาเหรอ
อ๋อ
เมื่อกี้ลงรถฝั่งนั้นเขาลงส่ง
หนูว่าเคยมาโถ
พอสูงก็ขนาดนี้วะ
ท่องคาถาด้านในแล้วอะค่ะ ก็บอกชื่อนามสกุลแล้วก็ตามด้วยเรื่องที่อยากขอได้เลย
อืม
แล้วถ้าขอแล้วสำเร็จต้องมา
แต่เราไม่ได้บนนี่เราขอเฉย
ไม่ได้บนขอ
เออ
ใช่ก็ก็คือเวลาขอเฉยๆอะค่ะ
เฉย
ก็คือไม่มีสัญญาพอไม่มีสัญญาเราจะเอาอะไรมาถวายท่านก็ได้
ๆอืม
ๆเปิดปิดกี่โมงคะเนี่ย
แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ
ห้าโมง
ห้าโมงเย็น
อันนี้นะคะท่านพญาคุณนะคะก็จะขอเรื่องหน้าที่การงานนะคะท่านจะจิกเงินจิกงานมาให้พวกเรานะคะ แม่บอกมีอะไรพิเศษอย่าเพิ่งไปค่ะ
แตะนี้ อธิษฐานของงานสำเร็จ
เขาบอกว่าเวลาจะขออะไรขอที่มันชัดเจน
งานการสุขภาพขอให้หมดเดี๋ยวปู่แล้วแต่ปู่จะให้อะไรก่อน
ทำไมคะแม่
ไปใส่บาตรตอนเช้าหน่อยเราอะ
อืมพาไม่มาในหมู่บ้านอ่ะ
ตีให้เลย
ก็ตื่นไปวัดไหมล่ะ
ตื่นไปวัดอ่ะ
อืมหนูจะออกไปทำงานหนูจะเอาเงินเนี่ยหนูต้องออกไปหาปะลูก
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นออกไปหาพระใส่บาตรเจ้าที่เจ้าทางจะได้เปิดทางให้
อืมต่อไป
ไป
ที่ที่สามตอนนี้ตีน่าก็มาแล้วนะคะมาร่วมรถกับเราแล้วค่ะตีน่านี่ก็ถือว่าเป็นสายมูคนหนึ่งนะ
เย้ในที่สุด
ใช
อืม่จริง
มูเก่งมากมูที่ไหนที่คิดว่าแบบปังที่สุดแบบขอแล้วได้
ที่ค่ะ
ทุกที่
ใช่
คือมันต้องรวมกันหลายๆที่อย่างเงี้ยหรอ
แล้วแต่ช่วงไงบางช่วงบางช่วงไหว้พระพิฆเนศวัดนี้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยบางช่วงไหว้วัดนี้บ่อยอะไรอย่าง
อืม
อ่า
เงี้ยสลับวนๆกันไปไหว้เรื่อย
เออเออเออแล้วมึงมึงก็มึงก็ใส่มูไหม
อืม ใส่มูมูกระทะ
ว้า อันนี้ก็มูนะ
ไม่มีใครเล่นเลย
อันนี้ก็มูนะมูยิส มิสยู
มิสยู
ๆไม่
แต่ละ
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้
คน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็ใส่ amulet เหมือนกันนี่ก็มีเครื่องรางของขลังค่ะอันนี้ใส่อะไรอ่ะ
มีมี อันนี้ใส่เป็นแม่เงือก
ขอดูหน่อย
อืม
แม่เงือกช่วยเรื่องอะไรนะ
อุ้ยอยู่ในน้ำด้วยอ่ะ
เออเออเออ
ใช่เป็นเป็นแบบเป็นน้ำมันที่เป็นว่านเออเป็นว่านที่แบบปลุกเสกแบบว่าหลายๆที่อ่ะอืมอันเนี้ยคือจะช่วยเรื่องของเมตตามหานิยม
ไหนจะฟัง อ่า
อืมจะได้ผู้ชายมาพร้อมกับเงิน
แต่เธอมีแฟนแล้วนี่
ก็อันเนี้ยบูชาก่อนมีแฟนไง
อ๋อ
อ๋อ
เออก็
ก็คือผู้ชายเข้าแล้วก็เงินเข้าด้วย
อ๋อ
ผู้ชายเข้าเงินเข้าใช่
มึงซื้อจากร้านไหนร้านไหนร้านไหน
ซื้อจากดอกขจรนะมูเลต
อ้าวร้านเดียวกัน
อันนี้ของมึงเรื่องอะไรเนี่ย
อันนี้ไงดวงตาพญานาคราชกับท้าวเวสสุวรรณ
ช่วยเรื่องดอกขจรดอกขจร
นี่ก็จาก
amulet
เข้ามานานไงจำชื่อร้านไม่ค่อยได้
เออ เออ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะลงลงเอาไว้ให้นะคะเนี่ยด้านล่างแต่พี่เขาดีนะคือพี่เขาเป็นหมอดูด้วยนะคะที่นิวเคยลงใน
อืม อืม
story ว่าแบบดูดวงที่นี่แม่นมากแล้วเราสามคนก็ดูดวงกับท่านมาแล้ว
อ๋อ เออใช่ใช่ส้มส้มเคยดูเพราะว่าคือจะบอกว่าเนี่ยก็ดูตามนิวอะไรเงี้ยตีน่าอะไรเงี้ย
เออ เราก็ดูตามเขามาเหมือนกันอีกทีนึง
เออก็ดูตามคนอื่นมาอะไรเงี้ยแล้วคือบอกว่าส้มมาทำงานเกี่ยวกับสายการบินใช่ป่ะแล้วคือเหมือนไพ่ใบแรกที่พี่เขาเปิดออกมาได้เป็นรูปแบบเครื่องบินเลยอะ เออซึ่งแบบเราตกใจมากเว้ยอยู่ดีก็แบบขึ้นมาเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ย
แต่ของเราอ่ะมันแม่นแบบ แม่นจริงอ่ะคือเขารู้เรื่องภายในหรือเรื่องอะไรที่เราไม่ได้เล่าให้ใครฟังอ่ะ
อืม เออ
แกก็ทำอันนี้ขายด้วยแล้วเวลาที่เขาจะเขาเรียกว่าอะไรร้อยหรอ
อืม อืมใช่ร้อย
เขาจะเหมือนกับสวดสวดคาถาหนึ่งต่อหนึ่งหิน
อืม อ๋อ
แล้วค่อยๆใส่ลงไปมันก็จะเพิ่มความขลังขึ้นนะคะ
เออ เออ
อันนี้พี่เขาบอกว่าถ้าใครที่ไปกด follow ใน Instagram อ่ะเขาจะปรึกษาเปิดไพ่ให้ฟรี คือบางทีเราไม่รู้ไงว่าเราจะบูชาอะไรดี อะไรที่เหมาะกับเรา
อ๋อ
เขาก็จะเปิดไพ่ดูให้เราว่าเราเหมาะกับบูชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อ๋อแต่จะบอกว่าของเขาคือสวยแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะอันนี้คือแข็งแรงมากจริงๆแบบว่าเราอะเคยใส่มาจากหลายๆเจ้าใช่ป่ะแล้วบางทีแบบดึงอย่างเงี้ย
ใช่ จริงจริง ก็หลุดใช่ไหม
มันก็หลุดเออ
บอกงี้ค่ะท่านผู้ชมคือส้มเขาชอบตีกับแฟนแล้วเขาจะกระชากลากถูกันปกติยี่ห้ออื่นมันหลุดแต่ยี่ห้อนี้มันไม่หลุดเขาเลยชอบ
เอออืม
ต่อไปเราจะไปที่วัดระฆังกันต่อนะคะ ที่ที่สาม
ใช่ค่ะวันที่สามแล้ว
ปกติเนี่ยวัดนี้เนี่ยคนเอ่อที่มาไหว้จะสวดคาถาชินบัญชรนะคะนี่เลย
อ๋อ
ตามนี้เลยมีคาถาเอ่อบูชาหลวงพ่อโตด้วย ถ้าสถานการณ์ปกติไม่ใช่โควิดอ่ะเขาจะมีให้ให้ปล่อยปลา
อุ้ยปลาเยอะมาก
สวัสดี วันที่เป็นมงคลก็คือวันอาทิตย์กับวันจันทร์
ปีนี้ใช่ไหมคะ
อาทิตย์เป็นธงชัยจันทร์เป็นอาทิตย์บดี
กำลังจะทำบ้านจะได้ลงเสาเข็มแบบวันอาทิตย์
วันอาทิตย์จะดีหาวันอาทิตย์แล้วหาข้างขึ้น
วัดต่อไปคือ
วัดหงส์รัตนารามนะคะ
พระเจ้าตากค่ะ
ใช่ซึ่งจุดเด่นวัดเนี้ยก็คือพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเอง
ใช่ค่ะคือเขาจะมีสามอย่างที่แบบสำคัญเลยก็จะมีพระเจ้าตากจะมี
อืม
บ่อน้ำมนต์ที่แบบศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วก็จะมีหลวงพ่อแสนด้วยค่ะหลักๆเลยคือเราจะไปหาพระเจ้าตากแล้วก็ไปเอาน้ำมนต์ค่ะ
อืม กลับบ้านไปอาบกันสามวันติด
ใช่เขาบอกว่าถ้าได้อาบน้ำมนต์ได้ดื่มน้ำมนต์ที่เนี่ยจะช่วยใครโดนของอ่ะของจะออกไปเลยนะในเรื่องของการแข่งขันได้ไหมเหมือนถ้าเราจะไปแข่งขันอะไรหรือว่ามีศัตรูหรือมีคู่แข่งอ่ะ
อืม เราก็จะชนะทุกอย่างเพราะว่าพระเจ้าตากเป็นตัวแทนชัยชนะ
ใช่
อืม
yes
ไปค่ะ
ถ้าเพื่อนๆทางบ้านอยากมาวันนี้แล้วอยากอาบน้ำมนต์เยอะๆก็คือเตรียมขวดใหญ่มาเลยแต่อันเนี้ยเราลืมเตรียมมาแล้วเราต้องซื้อขวดแล้วเดี๋ยวเทน้ำทิ้งแล้วก็ไปตัก
อันนี้เขาเรียกว่าคนเตรียมพร้อม
ในบ่อ
เอาไม่ต้องเย็นก็ได้
มีไว้แล้ว
ก็มาถึงก็ไหว้นี่ก่อนเลยพระพุทธรูปนะคะก็เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนนะแล้วก็
ค่ะ อ่า
ค่อยไปพระเจ้าตากตรงนู้นไปไหว้พระ ใช่ใช่ใช่
เออเจมซีที่นี่แม่นมากเขาบอก
เขาคือใคร
เขาว่ากัน
อ๋อเขาคือคน
เออ
กันหน่อยปะล่ะ
ที่ว่ากันมา
พวกเราสายนี้อยู่แล้ว
อาจจะหน่อย
ดีมากค่ะ ยี่สิบสามงามสิ้นระบินทรัพย์จะได้รับสุขดีไม่มีซ้ำญาติโยมสามัคคีมีปรองดองใครจะต้องเจ็บไข้เป็นได้หายทั้งครอบครัวผาสุขไม่มีทุกข์บุญเจือลาภจะมีดีงามทำนายแสนง่ายดายโหก็คือดีมากประเสริฐทุกอย่าง ขอจบเบอร์นี้ดีนักเอ่ย อ่ะเป็นไงอะทำไมเงียบๆอะ
ครึ่งครึ่งกลางๆฝากไว้กับท่านนะคะ
ของกูอ่ะเขาบอกว่า มีคู่อ่ะคือต้องรออีกนานแสนนานบอก
ก็นี่ไงมินี่แล้วไง
เออแต่มีนี่ก็ไม่ห่วงนะ dokkajohn amulet ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็จะไปไหว้พระเจ้าตากแล้วก็ไปตักน้ำมนต์กันค่ะซึ่งน้ำมนต์เนี่ยเขาก็จะมีตักวิธีการตักก็คือตักจากทิศใต้ก่อน
อืม
ตก ออกแล้วค่อยเหนือ
ใช่แล้ววิธีการตักอ่ะต้องเอากระบวยตักอ่ะลูดผ่านอักขระ ทุกตัว
อืมนี่ศิษย์อาจารย์นิ่ม
อาจารย์นิ่มเคยพามารอบหนึ่ง
มาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าทิศไหนช่วยเรื่องอะไรค่ะเอ่อเมตตามหานิยมใต้การค้าเหนือโรคภัย
อ๋อ
คงกระพันชาตรี
ไปเริ่มทิศใต้คือด้านหน้าท่านเลย ใต้ก่อนเลยลูดเลยลูดผ่านอักขระ
ยังไงอะตินา
กระบวยกระบวยนั่นไงเออแล้วก็ลูด
ให้ขูดอักขระเลยเหรอ
ใช่ผ่านผ่านทุกตัวปึ๊บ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  แล้วก็ตักใส่ไป
แล้วเราจะพรมตรงนี้เลยได้ไหมอ่ะ
ได้
เออเราก็ต้องไปพรมเลยอีกรอบหนึ่งก่อน และที่สุดท้ายที่เราจะไปนะคะก็คือพระศิวะค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะพระศิวะก็จะไปขอพรเรื่องประสบความสำเร็จความรักพระศิวะนี่เป็นบิดาของพระพิฆเนศนะคะ ภรรยาก็คือ พระแม่อุมา แต่จะบอกว่าทั้งหมดที่เราไปมาเนี่ย มันอยู่แบบแถบเดียวกันหมดเลยนะ ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ คือเรามาถึงวัดแรกประมาณบ่ายโมงใช่ไหม
ใช
อืม
นี่เพิ่งจะประมาณสามโมงครึ่งเองอะเออก็จะครบจะครบทั้งห้าที่แล้วค่ะ
่ อืม
เขาบอกว่าให้ไหว้พระศิวะก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปไหว้องค์อื่นๆ พระศิวะนี่ขอเรื่องอะไรอะคะ
อ่าหน้าที่การงานสุขภาพร่างกาย
หน้าที่การงานสุขภาพร่างกาย ขอแต่ไม่ได้บน
ขอพรและใช้พวงมาลัยธรรมดา
ใช้พวงมาลัยธรรมดา องค์พระพิฆเนศนะคะ อย่างที่เห็นที่บ้านนิวเนี่ยจะมีองค์พระพิฆเนศเยอะมากนะคะ เพราะว่าถ้าเรื่องในวงการบันเทิงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็จะช่วยค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เรื่องประสบความสำเร็จ หน้าที่การงานอะไรเงี้ยก็ขอจากองค์พ่อนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปหาพระแม่อุมานะคะ พระมารดาของพระพิฆเนศค่ะ อันนี้ก็จะไปขอเรื่องความรักนะคะใครอยากมีความรักที่ดี อยากมีบุตรก็มาขอองค์แม่อุมาค่ะอยู่ตรงนู้น ของขลังค่ะ จากศาลเจ้าพ่อเสือ เราต้องเอาไปติดไว้ที่ไหนอะ
เอาอมไว้ติดตัวหรือว่าเอาแปะไว้ที่บ้าน
อ๋อโอเค
เอาละค่ะทุกคน วันนี้นะคะภารกิจของพวกเราก็สำเร็จไปแล้วนะคะ
กับห้าที่มูสุดปังในกรุงเทพนะคะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีค่ะได้ไปทำบุญ
อิ่มเอมเนาะ
อิ่มเอมด้วยเพราะว่าแต่ละที่ห้าที่มันก็จะมีข้อดีแตกต่างกันออกไปของแต่ละที่อย่าง
ใช่ ก็เราได้ครบทุกเรื่องอะว่างั้นเถอะความรัก
ใช่
ใช่
เรื่องการงานหน้าที่สุขภาพ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะไม่ว่าจะเป็น
ใช่
amulet ของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าที่มูเตลูที่บ้านหรือที่เราไปมาทั้งหมดเนี่ย
แต่ว่าห้าที่เนี้ยแนะนำเลยเพราะว่าเราออกจากบ้านกี่โมงนะ
ออกจากบ้านประมาณ
ไปถึงที่แรกบ่ายโมงอะ
เที่ยง เออไปถึงที่แรกบ่ายโมง อืม ซึ่งตอนนี้กี่โมง
สี่โมงเย็นสามชั่วโมงเองค่ะห้าที่ครบเลยปังๆ
ใช่ค่ะ โอเค ยังไง อยากให้นิวไปไหน อยากให้นิวทำอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาข้างใต้นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง subscribe ให้เราด้วยนะ
ค่ะช่องนิวเคลียร์ Hansa นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้วค่ะ